สวัสดีค่ะพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้อง เฮ็ดงานเมียแดดฮ้อนแดด โอ้ยฮ้อนแดดจนตาตูบตาปูเบิ่งเอาโลด เลยหาแนวแก่ส่วงแก่วินแดดเนี่ยจักหน่อย บักม่วงค่ะพี่น้อง ม่วงนี่ซื้อมาแต่ไทยบัดนี้พี่น้อง <laughs> มือยายอ้อยเขามามาเลยยายอ้อยซื้อมานำ อืม บ่ได้ใส่อันน้ำตาล อืมเออ อืม ทั้งกินทั้งเสือ แบบ ยังก็เสือ มันเสือนี่ มันว่าไม่ค่อยกินหอดด้วยนะคะเนาะ ไผเนาะบัดนี้กินหอดเนาะ กินทั้งเสือนี่ต้องจามอยู่หมดมือมัน นี่ไรฮ้อนแดด กินแต่บักส้ม เด้อค่ะมาเด้อ อืม ลืมไปเห็นบักม่วง มันบ่มีหม่องว่าง อืม มีคนแอบมอง มานี่พี่น้อง แซ่บแซ่บดีเนี่ย คือไปซื้อหยังมาสัว อืม น้ำจิ้มบ่ใส่อัน น้ำตาล อืม เปิดไฟ แซ่บ ช่วงบ่บ่าย คำสุดท้าย ส่ำนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวตวนผู้เขาเจ้าอยากนำ